นะ เอาทำมาใส่ไหม โอ้ยบ่ขาด โอ้ยขาดกับบ่ โอ้ยขาดกับบ่กิน
ใจโอ้ยขาดกับประเด็นปลากินกูนะ
โมเมนปลาสวายปลาอะไรเฮ้ยใหญ่ๆเปๆนะ
ปลาจระเม็ดอยู่ท้องเอาหันมาเอาเทใส่น้ำกันรดนะปลาตะเพียนน่ะขายอยู่แล้วละ
โอ้ไม่นะ
โอ้ยคนใจไม่เยอะกะ ตอนนั้นอึดอึดอีบ่ขึ้นแล้วก็เพิ่นนะ
มันจะดึง เชือกมา
ยังว่าอยู่โอ้ยคนจอยดึงบ่ขึ้นนะยกอึดอึด
ลงน้ำ
เพราะลงน้ำไปตุ้มเอา
ฮะ
ลงน้ำไปตุ้มเอา
บ่ตุ้มหรอกเดี๋ยวก็เอาสุกหัวมัน
ป๊อปปี้
อันยัง
รถไปบ้านเนาะ
โอ้ยเราได้ปากตัวแก่งใช่ไหมส้มเช้านี่นะปรากฏเครื่องคืนแต่นางอีกนะ
โอ้โห ฉันไปตกเบ็ดปรากฏมาเธอแกงใส่หน่อไม้ส้มเลยเหรอ
ตักเองก็ได้
อุ้ยเหยื่อได้ละติไปตกแม่
ต้องหาตื่น
แต่เช้าก็ได้คือกันนะ
บรรยากาศยามเช้าจ้า
อันนี้ได้ไปยัง
โอ้โอ้โอ้ แม่ยัง
หัวน่ะ เดี๋ยวหัวมา
โอ้ยออกมาแดงออก
ออกก็ทำออกรถพระเจ้าอยากเกิดก็ออกไป อยากตายก็ต้องอยู่อู
เอาข้าวให้พ่อแล้วตักกับพ่อมาแล้ววะ
โอ้ยนี่บ่อยออกมานะ
โอ้ยเสียว
อีตองก็น้อยแต่เนี้ย
เดี๋ยวออกก็ได้ก่อน
มีบ่เอามา เออเอาแข็งแรงอย่ามึงมุดเข้าไป
หอโบลงไปอุ้มออกข้างล่าง
หลังช้างหลังมา
เอาก็อุ้มไว้แล้วให้แม่เอาหั่นตาก
พอคิดดีมากฉัน แม่จะพ่อจะตายน้ำอยู่แล้วลูก พวกหลังช้างหลังม้า
เอาเมื่อวานยังลอยคอข้ามไปข้ามมาอยู่
อาหารลอยคอข้ามหน้ากับจับปลา
บรรยากาศยามเช้าจ้า บ่หลับบ่นอน
บัดนี้ ถ้าแม่นป่า
เมื่อคืนนี้ป๊อบตกเบ็ดปรากฏ ได้ประมาณโลนึงนี่แหละจ้ะ
แม่อันนี้ก็อีกกับบ้าน
ไปหยัง ไปทอดกล้วย
เดี๋ยวรอเบิ่งเอาปลาใหญ่ขึ้นเดี๋ยว
จระเม็ดค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว ไหน โอ้ ประมาณจักโล
4 โล 5 โลค่ะ
โอ้ยายแดง โว้เอา เอา เอา ไปพุ่งนาหันเด้อ เอา
เอา
บ้านอยู่ถนนต้องเข้า
หัวมันก็อีหลงหุ่งนาหุ่นเนี้ย
เนี่ย โอ้ย เลยไม่ได้กิน
กระสังหัวหรือบ่หัว
มาหรอกนะ
พอดอก
โอ้ไอหวานนี้มาคิดค่าดิเนี่ย เมื่อวานนี้ปรากฏอันกับ2 โลคิดค่ากันก็ปึด
เอายกไป
ไหวบ่
ไหนดูดิ
จะสั่งอ่ะ
เออกระสัง
โอ้ไหว
แน่นหนาอยู่วะเนาะ
โอ้
บ่มีหั่งมีหั่ง
โถ
กว่า
หาบนมันตายเอาไปลงเถอะหายก็หายจบ
ในเบิ่งก่อน หืม
หายเจ้าก็บุญดีเนาะ
บ่หายดอก
จะดอนจอย
มันมีน้ำมันเจ้ามันดิ้นแหงบ่ได้ดอก โอ้มันเติบดอกเว้ยมันเสียกระได
ตื่นเช้ามาได้ปลาตัวใหญ่จ้า
ไอ้ย้อนเสียน้อยกว่ายัง
โอ้ยคนน้อยยกตายอันป่าเต้นนี่เบิดเพิ่นว่าเพิ่น
มีการไว้เขา โอ้ยยกไปมีป่าเต้นนี่เบิดกับพัวก่อน
เราบ่ค่อยสบายกันเนอะออกมาคือออกมาเนอะวันนี้ เออเอาลงแล้วก็ย่างไปพุ่นกินกาแฟ แล้วก็เอาผงซักผ้า
เช้าเช้าหมอกหมอก
4-5 กิโลนั่นแหละนะ มันใหญ่มาก
เอาเฮ็ดหยังเอ้ย เฮ็ดหยัง บ่กลับบ้านกลับซองเออ
ว่า
ว่า
ถ่ายกิน บอกอายเด้
<laughs> เว้าบ่ได้ติอ่ะเมื่อกี้นี่ยังมาเจอหยัง
มาถ่ายตอนเน็ต
ไปเดี๋ยวหาไปเลาะเบิ่งเขายกยอด พอดีมีคนมาซื้อปลาจ้ะพี่น้อง ได้โลละ50 บาท เขามาซื้อกับวังเลย
อันนี้ก็อีกหนึ่งทุนาน
เดี๋ยวอีเอิญมากินห้อมกันดอก
ได้ตัวไงบอ
ไปกินมันกลาง
เอ้ยเฮ็ดอีกครั้งบางอย่าง
โอ้ยอย่าเฮ็ดเถอะมือสำคัญมือน้อยๆนึงนะ
อุ้ยเลิศ3 โล
เออหามือปันอย่างเงี้ย
โลครึ่ง
โอ้ยของ3 โลเลยแบบ แค่นี้นึงอะ2 โล ว่า
อุ้ยไกลจัง
เล่นกันไว้เล่นกันคนละ3 ขวด
ไอ้อย่างก็เป็นเงินเป็นทองเป็นล้านหมดอะ
บักอาหารต้องเสียมาให้อีกมันยืมไปร้อย
เสียหรือยัง
น่ะ
มันยืมไป100มันต้องมาเสียเป็น200เพราะว่ามึงให้มึงฮอต
เอาแต่ว่ามาจับเอาไปปล่อยอ่ะ
ว้าว
ให้มึงฮอตเที่ยงคืนครึ่ง
เอาไปปล่อยเด้
เราแต่เราอีปอย
เอาปลาดุกมา
เอาปลาอย่างไปปล่อย
ปลาหั่นปลา
ผมก็ข้าวห้างแดงอ่ะ
เอาตัวใดดีจ้า
ปลา
ค้นหาเลย
เอาหั่นมาใส่ลูกเอามาใส่ที่
ตัวละ 2 บาทจ้า
เอาไปค่ายเลย
เอาหั่นมาใส่ที่ให้มันกว้าง
เอาไปขายให้มาดามจ้า
เออ
เบื่อเบื่อ
ปลาน้อยใส่หั่นก็ได้ปลาหั่นนะ
<laughs> ไปแล้วไปแล้วรักไปแล้ว
บ่มันก็ม้วน
<laughs> ไปตกเบ็ดปรากฏกัน
ตายมันหลายวัน
เอ้ยหลุดเออใส่ยาไปก่อนเด้อ ลองอีกสักบาท เมื่อคืนนี้คนหลายกว่านี้ว่ะ ตกเบ็ดปลากด ป๊อบโทรไปบอกคนแถวบ้านเราว่าปลาถูกถ้าเบิ่งเด้อ อีจักเบิดนี้มากันเต็มนะบัดนี้
ไม่หันพวกนี้ไปห้าพันเอาเขาบอกว่าเอางาน
อันที่เรานั่งไทยหรือว่า
ห้าโลนั้นที่เราอะก็บอก
เลื่อนไปนั่งแล้วเด้อ
อืม
เอาละ
เบิ่งเด้อพี่น้องเจ้าว่ามันสิกินอันใดเนี่ย
ตรงนี้เป็นอะไรนะ
มีแต่คนมันๆ
เป็นเราเรียน ห้องบ่ายอยู่หรอ
อืม แดดบ่หันออก ป๊อบว่าปลาคือสิบ่กินแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย จักมันสิกินอันใดวะหลายปานหั้นนะเดี๋ยวเราไปรอเบิ่งเขายกยอกันดีกว่า ได้ปลาใหญ่อีกแล้ว ค่อยๆค่อยๆ เรียบร้อยจ้า จับดีๆดิ เฮ็ดหยัง ตาบาย
เพราะไม่นะ
ว้าว ตาบาย
นายเอาไป
ไปไป ตาบาย
ไอ้วานนี้ซื้อไปสร้างกิโล
หูก็แห้งไม่ได้ยิน กำมา
ไว้ไหนสามวะ
เอ้ยส้มเฮาเตรียมพร้อม
โอ้ บ่ถึง2 โลหรอก
โอ้ยพอโลหรอก
โลสองนี่นะเลยได้อยู่รุ่นนะ
เล่นกันครับ
ร้อย
พอโลไม่เอาฟรี
ร้อยเดียวตัวนี้100
พอโลพอโล
โลอยู่
โหลกว่าโหลสองนะ
โอ้ตัวสำนี่มีคอโลหน่อยป่านะ
โลอยู่โลอยู่
โอ้ เอามา ร้อยหนึ่งอะคนเล่นกับค่อยนี่มา
มา
เออมา
เล่นบ่
เล่น
เออเอามา
มาร้อยหนึ่งอะไป
มา ไป
100ขัน
ไป
ถ้าเลยกิโลนี่
ถ้าเลยกิโลไปต้องค่อยมันบ่
ค่อยทายเป็นหลักฐานไว้แล้ว
เจ้าไปเห็นบ่
กิโล7นี้ให้มันหมดเลย
แน่ตาหวานนี้คิดหลักเขา
ถ้าเคยเอาจะเป็นซะนะ
อืม
ยัน
อุ้ย
บ่อยากแต่บ่เอา
จับ
เมาไป60
โอ้ย ตาหวานจับไม้ได้ไงอีเฮียแล้ว
เมา60
เอาอุ้มดิอุ้มดิ
โอ้ตัวสำนี่บ่พออุ้มเลยมันต้อง5 กิโลเฮ้ย
ไอ้ส้มจำสวิงตะวันอย่าไปปล่อยอะ
มันจะมาตายก่อนที่แล้วเนี่ย เดี๋ยวเอาไว้กินยามแล้งกูละ
ก็เอาไปปล่อยก่อนเม
เอาบ่ได้สั่งเฮียเขาก็ว่าเลย
โหลสองนะ60ได้นะอาบัน
โอ้ก็ยังว่า60 บาท
ไงคัก
เอาแม่ไม่ก็
บ่ต้องสั่ง
ปลากำลังถูกจ้า
60 บาท
อีหมาจะอยู่แต่บางโคกโทรศัพท์กูดังดี
ตำส้มกระแซบ
เออ
จังอยู่บ้านโทรศัพท์กูบ่ดังจักที
อีมีเสียงซีซาดซีซาดเด้อพี่น้องตำส้มเผ็ดจัง
เฮ้ย
จ้า
บ่ต้องสั่ง60 บาท
อู้ย
ใจบ่เอา
ก็โลสองก็โล60 บาทนะ
บางโคก
โหลสองก็60นะ
ได้เดวิด
โลเดียว
เบอร์60
ได้5-6 โตแล้ว
โลพอดี
โลเดียวห้าเลยวะ
ไปกดลงเนี่ย
เกม
อ๋อ
มันเตากินก็เลยทำส้มทำแค่ส่วนอยู่ห้างมา
60 เอา นี่
บ่ได้ยิน
ปลามันเศร้ากิน
เราบ่ได้ยิน
บ่ได้บ่มีเน็ต
ไปตะวันซื้อปลาให้กินแล้วควาเลย
โอ้โลคิด
เอาให้60 เอา
โอ้ ยคนเป็นร้อย
ไปเดี๋ยวไป
เมาอ่ะ
ปลามันยังตายเร็ว
เบิ่งเขายองยองไหม พี่น้อง โลหนึ่งขีด ซื้อปลามาปล่อยจ้ะ เผ็ดตำส้มกับเผ็ดอ่ะไว้อุ้มเอาวางเบ็ด
อ่ะเอาเบ็ดไปไว้ให้ไวเลย
เอาซื้อปลามาปล่อยอุ้มเอาหุ่งออกวาง ไว้ ไว้ วาง เออ
เนี่ย
ปล่อยไม่ตาย
เอาไว้อุ้ม อุ้มเอาเลยค่อยอาบน้ำ
อุ้มแท้ๆนะ
อุ้มให้แห้งเอา จับขึ้น
จับตรงหัวพี่นะ
จับหึงหัวเด้ โอ้ยได้บ่เนาะ ขอจับให้เลยนะ
มันลืมตาจับให้มัน
เอา
อุ้มเลย
เออนะ
จับ
ไปสิไปมันตาย
ไปให้ทึกทางนะ ลงระหว่างบัณฑิตลงทุ่งนาแล้ว พอห่างนี้มันบ่เดี๋ยวรอแม่ก่อน ค่อยๆรีวายจะปล่อยปลาแล้วนะครับรีวายซื้อปลามาปล่อย
เอาไปเลย
ไป
หน่อยละ อ้าว
เรียบร้อย
ตายแล้ว ตายแล้ว
เพราะ มันคือใจเสาะไปแฮะ
ตาย
ตายเร็วอะ
เอา ไปจบคลิป
ให้ตามมาดูดิ
ตาย
มันคือพงาบพงาบอยู่
สงสัยมันมีใคร
พอเป่าปากมันดิ
โอ้ยเขาตายนะครับ
เป่าปากมันก่อน เอามันขึ้นมาเป่าปาก
ดินละ เริ่มรู้สึกละ
มันนอกดิ
กูไหม
ขึ้นน้ำเหนือ
ว้าย
ไปมันมีชีวิตรอดต่อไป
ไปแล้ว
ไปอะจิ
ไปแล้วว่ะ ว่ะเข้าปลาขี้เหอะไปแล้ว
ไป
ไป เยี่ยมโปตะนอนเยี่ยมโปมาก
ไปเลย
ฮัลโหลนี่ห้อง
ไป มื้อนี้ปลาบ่ค่อยเฮิกปานใด คนเลยบ่ค่อยมีปกติคนนี้หลายหลาย แต่คนตกเบ็ดหลายจัง ไปเบิ่งลูกชาย ว้า ใจเอาจังอะ ได้หลายตัวแล้วดินะ ตรงนี้น้ำมันตื้นนะคะจังปล่อยให้ลูกไป ตกเป็ดตรงนั้นได้
บ้านเริ่ม
ปวดไหล่ เมื่อเช้าอยากกินดีดี พอเที่ยงเที่ยงมาเช้ากิน ปลามันก็ขึ้นเป็นบางเวลาจ้ะ ค่ะมื้อนี้ผู้สาวไทหล่มกา ลากันไปก่อนเลยจ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเลยจ้าสวัสดีค่ะ